สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BAR BE KARN อีกเช่นเคยนะครับ กับ BAR BE KARN Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ เหตุการณ์สำคัญระดับโลกนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับ ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel BAR BE KARN ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาด Podcast ดีๆจากเรานะครับ ปีที่ผ่านมาครับ นับเป็นปีที่ยากจะลืมได้สำหรับใครหลายคนนะครับ เพราะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งส่วนมากเป็นเหตุการณ์ในทางร้ายนะครับ โดยเฉพาะการระบาดของโควิดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่ร้ายแรงและสร้างผลกระทบไปทั่วโลก และยังส่งผลกระทบต่อเนื่องมาถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้อย่างยากจะหลีกเลี่ยงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทั่วโลกก็ยังหวั่นๆว่ากำหนดการต่างๆที่จะถูกเลื่อนเพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วหรือไม่เราคงต้องลุ้นกันอีกปีนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ วัคซีนโควิด ความหวังของมวลมนุษยชาตินะครับ ระยะเวลากว่าหนึ่งปีนะครับที่ทั่วโลกต้องเผชิญกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ต้องพบกับความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้และความหวังของคนทั่วโลกคือการมีวัคซีนต้านเชื้อโรคตัวนี้ ความพยายามในการคิดค้นพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ก็ประสบความสำเร็จบ้างแล้วนะครับ วัคซีนของบางบริษัทได้รับการอนุมัติให้ใช้และหลายประเทศได้เริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้วตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมานะครับคาดการณ์ว่าปีนี้หลายประเทศทั่วโลกจะได้วัคซีนโควิดกันเป็นการทั่วไปนะครับ เหตุการณ์ที่สองครับ ภารกิจไปดาวอังคารครั้งแรกของจีนนะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำในด้านอวกาศนะครับ กับการส่งยานเทียนเหวินหนึ่งนะครับไปพร้อมกับจรวดลองมาร์ชห้านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับโดยที่ไม่ได้พึ่งพาประเทศอื่นเป็นครั้งแรกนะครับและคาดว่ายานจะลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ นับเป็นอีกขั้นนะครับของความสำเร็จของการไปดาวอังคารของจีนนะครับหากภารกิจสำเร็จนะครับก็จะกลายเป็นประเทศที่สามที่สามารถลงจอดดาวอังคารได้นะครับและจะเป็นชาติแรกที่ได้สำรวจดาวอังคารโดยการส่งยานอวกาศในครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์จึงต้องลุ้นกันต่อไปว่ายานเทียนเวินหนึ่งจะสามารถลงจอดบนดาวเคราะห์นี้และสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับโลกได้หรือไม่นะครับ เหตุการณ์ที่สามครับอียิปต์เปิดพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเรียกได้ว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและนั่นก็ทำให้พิพิธภัณฑ์ทางโบราณคดีนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก The Grand Egyptian Museum นะครับประเทศอียิปต์ที่มีแพลนจะเปิดให้เข้าชมในปี สองพันยี่สิบ ต้องเลื่อนออกไปครับโดยคาดการณ์ว่าจะเปิดเข้าชมในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับความยิ่งใหญ่ที่รอให้ผู้คนไปสัมผัสภายในพื้นที่ สี่แสนเก้าหมื่น ตารางเมตรอยู่ห่างจากมหานครพีระมิดกีซ่าเพียง สอง กิโลเมตรที่นี่จะเป็นที่รวบรวมโบราณวัตถุยุคอียิปต์โบราณนะครับรวมถึงโบราณวัตถุอื่นๆที่ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนกว่า ห้าพันสี่ร้อย ชิ้นโดยการสร้างพิพิธภัณฑ์ได้ริเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสอง มูลค่าโครงการราว หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ต่อมาเหตุการณ์ที่สี่ครับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่จัดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบ นะครับหรือฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ต้องเลื่อนจัดการแข่งขันเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับหลายๆงานนะครับมาลงล็อกในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยความพิเศษของการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นใน สิบสอง เมืองดังในทวีปยุโรปเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วครับก่อนหน้าที่จะมีการเลื่อนจัดงานก็เกิดการถกเถียงกันว่าจะจัดการแข่งขันต่อหรือไม่เพราะสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในทวีปยุโรปเรียกได้ว่าสาหัสนะครับผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจำนวนมากและในหลายประเทศมีการล็อกดาวน์รอบที่สองเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามครับทางยูฟ่าได้ประกาศกำหนดวันจัดการแข่งขันชัดเจนครับสำหรับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแต่มีความเห็นว่าการแข่งขันที่จะจัดขึ้น สิบสอง เมืองทำให้นักกีฬามีความเสี่ยงมากขึ้น ล่าสุดวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เว็บไซต์ทางการของยูฟ่าก็ได้เผยแพร่ตารางการแข่งขันออกมาแล้วซึ่งยืนยันจัดการแข่งขันใน สิบสอง เมืองตามเดิมอย่างไรก็ตามเราไม่สามารถพูดได้ว่านี่คือกำหนดการที่แน่นอนแล้วเพราะหากสถานการณ์การระบาดยังรุนแรงกำหนดการก็อาจจะถูกเลื่อนอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ เหตุการณ์ต่อมาครับ กีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนโตเกียว สองพันยี่สิบ ท่ามกลางความกังวลนะครับ มหกรรมกีฬาระดับโลกที่ สี่ ปีจะมีครั้งที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากีฬาโอลิมปิก มีกำหนดการจัดการแข่งขันในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว ก็ไม่ไหวที่ต้องเลื่อนเพราะโควิด สิบเก้า นะครับ โดยกำหนดช่วงเวลาการแข่งขันเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมถึง แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ยังคงใช้ชื่อโตเกียว สองพันยี่สิบ โอลิมปิกเกมนะครับ ตามเดิม ส่วนพาราลิมปิกกีฬาคนพิการที่จะจัดขึ้นหลังจากกีฬาโอลิมปิกก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ห้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ประธานกรรมการโอลิมปิกสากลกล่าวว่านักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับจะต้องได้รับวัคซีนก่อนเดินทางมาญี่ปุ่นหากเป็นผู้เข้าชมและนักท่องเที่ยวจะต้องได้รับการกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการของรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีประกาศออกมาอย่างชัดเจนจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ แม้ว่าตอนนี้วัคซีนจะเริ่มทยอยใช้ในบางประเทศแล้ว หากถึงช่วงการจัดงานยังมีประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ทันเวลาก็อาจจะเป็นการตัดสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมไปโดยปริยาย หรือบางประเทศอาจจะงดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันก็เป็นได้นะครับ การสำรวจความคิดเห็นของประชาชนชาวญี่ปุ่นโดยสำนักข่าว เอ็น เอช เค ช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา ประชาชนร้อยละ สามสิบสอง ไม่เห็นด้วยกับการจัดกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้ และร้อยละ สามสิบเอ็ด เห็นว่าควรเลื่อนออกไปก่อน เพราะส่วนใหญ่ยังวิตกกังวลเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ ซึ่งขณะนี้ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับการระบาดรอบที่สาม ต้องยอมรับว่าหากกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้เกิดขึ้นก็คงเป็นครั้งที่กร่อยมากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ เหตุการณ์ต่อมาครับ ภารกิจ Artemis นะครับ การไปดวงจันทร์อีกครั้งของ NASA ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือองค์การ NASA นะครับ ของสหรัฐส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์อีกครั้งในโครงการที่ชื่อว่า Artemis นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีหลังจากการส่งยานอพอลโล สิบเจ็ด ไปดวงจันทร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ โครงการนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ภารกิจนะครับ โดยภารกิจ Artemis หนึ่ง เนี่ยจะเป็นการส่งยานอวกาศ Orion และหุ่นยนต์ไปพร้อมกับจรวดรุ่นใหม่ เอส แอล เอส นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการทดสอบการบินไปดวงจันทร์ จึงไม่มีนักบินอวกาศไปด้วย โดยจะให้ยานอวกาศบินรอบวงโคจรของดวงจันทร์ประมาณ สาม วันนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์ ในภารกิจ Artemis สอง และ สาม ซึ่งคาดว่าจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบสี่ จึงจะทดสอบส่งนักบินอวกาศหญิงคนแรกไปพร้อมกับยาน Orion นะครับ และจรวด เอส แอล เอส สำหรับโครงการ Artemis สอง และ สาม เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตบนดวงจันทร์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการเดินทางไปสำรวจดาวอังคารในอนาคตนะครับ มาถึงเหตุการณ์ที่เจ็ดนะครับ ก็คือเปิดหอดูดาวแห่งใหม่ในชิลีนะครับ หอสังเกตการดาราศาสตร์เวราซีรูบินนะครับ ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดที่สุดของภูเขาเคอโรแพคโชนทางตอนเหนือของประเทศชิลีนะครับ เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับ และคาดว่าจะเปิดใช้งานในปีนี้หอดูดาวนี้มีความสูงถึง สองพันหกร้อยแปดสิบสอง เมตรนะครับ ตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์หญิงชาวอเมริกันนะครับ ผู้ค้นพบปรากฏการณ์พิเศษของดวงดาวจนนำไปสู่การเกิดทฤษฎีสสารมืดนะครับ หอสังเกตการณ์นี้ใช้กล้องโทรทัศน์ แอล เอส เอส ที นะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพและความคมชัดสูงด้วยภาพขนาด สามพันสองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ จากกล้องดิจิทัลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกทำให้สามารถเห็นวัตถุขนาดเล็กและอยู่ไกลจากโลกได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อวงการดาราศาสตร์ในอนาคตนะครับ ต่อมาเหตุการณ์ที่แปดครับ พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนนะครับ หลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน สองพันยี่สิบก็เป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่าโจไบเดนและพรรคเดโมแครตถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ที่ได้รับตำแหน่งต่อจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ โดยปกติพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของว่าที่ประธานาธิบดีจะเกิดขึ้นบริเวณหน้าอาคารรัฐสภา แต่ในภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงอย่างมากในอเมริกาก็คาดว่าการจัดงานพิธีในครั้งนี้อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีคนก่อนๆนะครับ ทุกครั้งที่มีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่ คนที่คนอเมริกาและทั่วโลกจับตามองก็คือการกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นแนวนโยบายของรัฐบาลชุดนั้นๆที่จะส่งผลกระทบต่อคนทั่วโลก สำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ของไบเดนในครั้งนี้ ทีมดูแลพิธีเปิดเผยว่าว่าที่ผู้นำสหรัฐเตรียมจะแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่จะรับมือกับโรคระบาด นโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในประเทศนะครับ ต่อมาเหตุการณ์ที่เก้าครับ World Expo สองพันยี่สิบ โชว์นวัตกรรมระดับโลกที่ดูไบนะครับ World Expo นะครับ งานมหกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุก ห้า ปี ในปี สองพันยี่สิบ ตามกำหนดที่จะจัดขึ้นในนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ทั่วโลกต้องเผชิญต้องเลื่อนการจัดงานออกไปถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพั พันยี่สิบสอง โดยยังคงใช้ชื่องาน Expo สองพันยี่สิบ ดูไบตามเดิมนะครับ งาน World Expo นะครับ ถือว่าเป็นงานมหกรรมที่ทั่วโลกต่างจับตามอง เพราะเป็นงานที่รวบรวมเอาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆของประเทศสมาชิกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศนะครับ มารวมไว้ในงานเดียว เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ดูไบได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน สองพันยี่สิบ นับจากนั้นนะครับ ภาคอสังหาริมทรัพย์ในดูไบก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับ เพื่อรับรองงานนี้ และหวังว่างานที่จะจัดขึ้นจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซาของหลายประเทศ ส่วนประเทศไทยเองนะครับ ก็ได้วางแผนที่จะเข้าร่วมมหกรรมครั้งนี้กับแนวคิดการขับเคลื่อนสู่อนาคต เพื่อแสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำด้านดิจิทัลนะครับ และดึงดูดนักลงทุนเข้าประเทศ ต่อมาครับ เหตุการณ์สุดท้ายนะครับ ซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่สิบนะครับ คอสตาริกาตั้งเป้าปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับ คอสตาริกานะครับ ประเทศขนาดไม่ใหญ่มากในอเมริกากลางนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองมากที่สุดประเทศหนึ่ง และเป็นประเทศที่มีพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ คอสตาริกาวางแผนที่จะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้เท่าศูนย์เป็นชาติแรกของโลก เมื่อปี สองพันสิบสี่ คอสตาริกาได้เป็นผู้นำด้านการใช้พลังงานหมุนเวียนไฟฟ้าเกือบทั้งหมดของประเทศนะครับ ได้มาจากพลังงานสะอาด และในอีก สาม ปีข้างหน้าคอสตาริกาก็มีแผนที่จะยกเลิกการใช้พลาสติกทั้งหมด โดยหันมาใช้วัสดุที่มีความสามารถย่อยสลายได้ หากสามารถทำได้จริงคอสตาริกาก็จะกลายเป็นแบบให้หลายๆประเทศหันมาใส่ใจสภาพแวดล้อมมากขึ้น และเราน่าจะเรียกได้ว่าคอสตาริกาเป็นประเทศที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในโลกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ สิบ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในหลายเหตุการณ์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ในอีกหลายเหตุการณ์ก็กำลังจะเกิดนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ฟังที่ฟังจนจบนะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไปกันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel BAR BE KARN ด้วยนะครับ Channel เราเป็น Channel ท่องเที่ยวนะครับ และท่านจะไม่พลาด Podcast ดีๆจาก Channel เราในช่วงนี้นะครับ สำหรับวันนี้BAR BE KARN Podcast ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ